กับเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมจิรายุห่วงทรัพย์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตคลองสามวาในฐานะฝ่ายค้าน ได้ติดตามการทำงานของรัฐบาลมาทั้งหมดปีนี้เข้าปีที่เจ็ด ลุงตู่จะครบแปดปีปีหน้า เมื่อสักครู่นี้ก่อนเข้ามาก็ได้รับรายงาน ผลการดำเนินงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีปีที่หนึ่ง ยังไม่ได้อ่านท่านประธานครับ แต่ที่ผมอยากจะอภิปราย ในพระราชกำหนดฉบับนี้เนี่ย ซึ่งฟังมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่เช้า พรรครัฐบาลหลายท่านก็ตำหนิติเตียน ปานประหนึ่งว่ารัฐบาลนั้นไม่รู้เรื่องอะไรเลย มีข้อเสนอแนะมากมายหลากหลาย ซึ่งจริงๆแล้วผมก็แปลกใจนะท่านประธานครับน่าจะเป็นคำตำหนิจากฝ่ายค้าน แต่ไม่เป็นไรครับช่วยกันครับเพื่อเราจะได้นำพาประเทศไทยก้าวไปข้างหน้าพร้อมๆกันได้ ท่านประธานที่เคารพครับ สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแถลงข่าวเมื่อ สิบห้า กุมภาพันธ์ ก่อนจะมีระลอกสามนี้เนี่ยนะฮะ ว่า เศรษฐกิจของประเทศไทยในปีที่แล้ว หกสาม เนี่ย ที่ท่านมีการออกพระราชกำหนด ทั้งกู้เงินหนึ่งล้านล้านบาท ให้ธนาคารแบงก์ชาติต่างๆอีก เก้าแสน รวมสิริแล้ว หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาทเนี่ย ปรากฏว่าปี หกสาม เศรษฐกิจไทย ลดลงเติบโตลดลงนะฮะ หกจุดหนึ่ง ติดลบแหละ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หมายความว่ายังไงครับหมายความว่าสิ่งที่ท่านเข้ามาในรัฐสภาและท่านมา บอกว่าเนี่ยพรกฉบับนี้จะเป็นยาวิเศษ จะแก้ไขปัญหากับ เอส เอ็ม อี แปลเป็นไทยก็คือเล็กกลางใหญ่ ก็คือธุรกิจคนตัวเล็กนี่แหละ ว่ามันจะอยู่รอดปลอดภัยและแก้ไขปัญหาได้ในภาวะวิกฤตเช่นนี้ ผมไม่เชื่อหรอกท่านประธานครับ เพราะมันไม่ใช่พรกฉบับแรก ชื่อเนี่ยท่านประธานครับ เปลี่ยนจาก สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต้นครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็น สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่านั้นเอง มันก็เหมือนกับปีที่แล้วที่เข้ามาสภาแบบนี้แหละ แล้วมันก็เขียนรายละเอียดเยอะ กู้เงินเท่านั้นจะทำนั่นจะทำนี่ เดชบุญรัฐมนตรีที่นั่งอยู่นี่ไม่ใช่คนเดิมนะปีที่แล้วคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ขออภัยที่เอ่ยนามท่าน ก็ไปแล้ว รัฐมนตรีคนใหม่มาผมก็นึกว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากขึ้น ใช้ไม่ได้ท่านประธานครับเข้ามาในสภา สุดท้ายประชาชนเขาก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับรัฐบาลครับนอกจากเอาตัวรอดกันเอง ไม่รู้ว่ายาจะมาวันไหนวัคซีนจะเกิดเมื่อไหร่ฉีดยี่ห้อนั้นจะเป็นไหนยังไงไหมใครจะมีกำลังใจใครจะมีอารมณ์ไปทำมาหากินท่านประธานครับ วันนี้แค่รักษาชีวิตให้รอดเนี่ยก็ลำบากแล้ว ท่านประธานที่เคารพครับ ผมในฐานะฝ่ายค้านต้องทักท้วงและทักติงแบบแรงๆไว้นะครับท่านรัฐมนตรีครับท่านรองนายกครับ ผมบอกว่าพรกฉบับนี้เนี่ย คือพรก ที่เรียกว่าความฝันไร้น้ำยา ฟังให้ดีนะพรกนี้คือความฝันไร้น้ำยา เป็นการสร้างความหวังบนความสิ้นหวังของพี่น้องประชาชน คือพยายามจะบอกว่าเนี่ยคือยาวิเศษ ยิ่งกว่ายาหม้อดินอีกต้มแล้วกินขมหน่อยชงขมหน่อยแต่เดี๋ยวรอด ผมจึงย้ำครับว่าพรกนี้คือความฝันไร้น้ำยา เป็นการสร้างความฝัน หรือเป็นการสร้างความหวังบนความสิ้นหวังของพี่น้องประชาชนและเป็นฝันที่ไม่มีวันจะเป็นจริงครับเพราะดังต่อไปนี้ครับ ที่ผ่านมาท่านประธานที่เคารพครับ เราไม่ใช่ว่าไม่เคยมีกรณีเช่นนี้ปีที่แล้วท่านกู้หนึ่งล้านล้านท่านใช้วิธีการเช่นเดียวกันที่ห้าแสนบวกสี่ ห้าแสนบวกสี่แสน แล้วได้อะไรเกิดขึ้นครับ และที่ท่านบอกว่าห้าแสนล้านที่ออกพรกกู้เงินไปแล้วก็มาเกี่ยวข้องกับพรกฉบับนี้ที่มันสอดรับกันเนี่ย แล้วจะให้พี่น้องประชาชนเขาทำธุรกิจคาดหวังอะไรได้ครับ เพื่อนสมาชิกอภิปรายเยอะครับ ท่านทำอะไรบ้างครับที่ผ่านมาแจกเงินให้คนกินคนเที่ยวออกพรกจะให้คนทำธุรกิจวันนี้คนกลัวตายจะแย่อยู่แล้วท่านประธานครับผมรับไลน์ เอส เอ็ม เอส Messenger ผ่าน Facebook ท่านสส มีโควต้าพิเศษไหมรู้จักคนไหนบ้างรู้จักที่ใดบ้าง ไม่มีใครคิดทำมาหากินเลยท่านประธานครับช่วงนี้คิดแต่ว่าออกไปข้างนอกจะติดไหม ผมจึงบอกท่านประธานผ่านไปยังพี่น้องประชาชนครับว่าการออกพรกเนี่ยจะให้คนทำธุรกิจแต่วันนี้คนกลัวตาย และมันไม่ใช่เพิ่งเข้ามาในสภาครับเขาไม่เชื่อน้ำยารัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้ว เปลี่ยนรัฐมนตรีคลังมากี่คนก็คิดแบบเดิมๆผมนึกว่าจะเจ๋ง มาใหม่นั่งอยู่บนบัลลังก์เนี่ยผมนึกว่าจะมีทีเด็ด แจกแจกเราเที่ยวด้วยกันเดี๋ยวเราเที่ยวด้วยกันเสร็จเราแจกเรากินกันคนละครึ่ง ร้านนั่งร้อยคนให้นั่งยี่สิบห้าคนท่านประธานไปดูเลยฮะร้านหมูกระทะหมูปิ้งทุกวันนี้ลุมสี่โต๊ะหนึ่ง ขายหมูกระทะ ให้นั่งแยกหมูกระทะ เนี่ยคือผมไม่เข้าใจว่ารัฐบาลนี้คิดอะไรและสภาพความเป็นจริงทำได้หรือไม่ ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านปล่อยเงินกู้ ให้กับธนาคารพาณิชย์เพื่อนสมาชิกอภิปรายไปเยอะแล้วครับ แล้วก็ให้ธนาคารพาณิชย์มันก็ชื่ออยู่แล้วว่าธนาคารพาณิชย์มันคือหากำไร ท่านปล่อยไป ศูนย์จุดหนึ่ง ไปให้เขาคิดดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ เงื่อนไขบานเบอะท่านประธานครับ ปรากฏว่าที่ผ่านมาเพื่อนผมค้าขายครับอยู่ใน เอ็ม ก็คือขนาดกลาง บอกว่าไงรู้ไหมท่านประธานครับพอไปขอกู้เงินกับธนาคารพาณิชย์ไอ้ซอฟท์โลนภาษาอังกฤษเนี่ยแหละครับ หลังจากนั้นไอ้เจ้าหน้าที่ธนาคารโทรมาว่าไงรู้ไหมครับท่านรัฐมนตรีครับ ช่วยทำประกันชีวิตด้วยนะคะ ช่วยทำประกันโน่นนี่ด้วยนะคะ จะกินจะแย่อยู่แล้วเงินจะทำธุรกิจจะตายอยู่แล้วยังให้มาทำประกันอีกว่าจะบอกคุณเอ๋ย เนี่ยท่านรัฐมนตรีรู้ไหมฮะท่านลองไปเช็คเลยนะครับธนาคารพาณิชย์มีกี่ธนาคาร ที่ทำลักษณะเช่นนี้ ผมบอกเลยเยอะแยะมากมาย เขาทำธุรกิจ ว่าเขาไม่ได้หรอก กู้เงินปุ๊บมีประกันยังคะ ถ้าไม่มีทำหน่อยนะคะ เนี่ยนะท่านประธานครับ ผมจึงถามว่า ไอ้ห้อยไอ้โหนของรัฐบาลเดินข้างนายกหลายคนครับพอฝ่ายค้านบอกว่าเนี่ยกู้เงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้าน เฮ้ยไม่ใช่อย่ามามั่วนะฝ่ายค้านเขากู้แค่หนึ่งล้านอีกเก้าแสนให้แบงก์ชาติ ผมถามจริงท่านรัฐมนตรีครับ เวลามีปัญหาเงินกู้ซอฟท์โลนเนี่ยเก้าแสนที่ผ่านมาปีที่แล้วเนี่ย ท่านไม่ได้ใช้เงินของภาษีประชาชนไปแก้ไขเหรอครับ แล้วเวลาเงินที่กระทรวงการคลังต้องไปจ่ายดอกเบี้ยเวลาเขาเบี้ยวอ่ะ เอ็น พี แอล เนี่ย ผมถามหน่อยเถอะครับว่ากระทรวงการคลังต้องตั้งงบประมาณแผ่นดินนะฮะ เดี๋ยวท่านตอบตอนท้ายนะ ไอ้ห้อยไอ้โหนออกมาว่าไม่เกี่ยวไม่ได้กู้ไม่อะโถมันซ่อนอยู่ในพรบงบประมาณประจำปี ผมฝากท่านประธานนะครับว่าพี่น้องประชาชนที่ฟังจิรายุห่วงทรัพย์และท่านตั้งสติให้ดี วันนี้หลายท่านบอกว่าไม่อยากจะค้าขายอะไรแล้วล่ะอยากจะให้ไอ้ห้างร้านต่างๆเก็บพระเก็บค่าเช่าให้ถูกลงหน่อย รัฐเก็บภาษีเงื่อนไขให้น้อยลงหน่อย ท่านประธานครับ โครงการคนละครึ่งช็อปดีมีคืน ตรงเป้าหมายไหมล่ะ ของบางอย่างก็นำเข้าจากประเทศเลยเพื่อนบ้านไปอีกหน่อยทางเหนือ บางอย่างก็นำเข้าทางขวาทางซ้ายทางใต้ และท่านประธานที่เคารพครับ มาตรการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำไอ้ที่ออกมาวันนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยหกสี่เนี่ยมันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นอย่างที่ผมบอกไปครับมันเกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วไงฮะ เพราะธนาคารภาคเอกชนท่านไปดูรายงานประจำปีเลยท่านประธานครับปีที่แล้วธนาคารไหนขาดทุนบ้างครับ ธนาคารพาณิชย์ธนาคารไหนไม่ได้รับโบนัสบ้างครับ ช่วยตอบหน่อยเถอะ ผมจึงบอกเลยครับว่าฝ่ายค้านเวลาทักท้วงรัฐบาลดังๆเนี่ยโปรดฟังด้วย วิธีการต่างๆเหล่านี้เนี่ยท่านประธานที่เคารพครับ หนักไปกว่านั้นอีกมาตรการชะลอการชำระหนี้พักเงินต้น ท่านบอกให้เขากี่เดือนนะสามเดือนโอ้โหสามเดือนนี่ท่านประธานครับตั้งแต่มีนาคมเมษาพฤษภานี่มิถุนาจะไม่กี่วันนี้แล้ว ที่สามเดือนเรานี่เราอยู่บ้านกันตัวขาวเลยนะ รู้จักหน้าไอ้คนส่งแกร็บส่งไลน์แมนกันจนจะเป็นเพื่อนกับมันแล้วนะ ผมถามเลยนะครับใครจะมีปัญญาไปทำธุรกิจอะไรและใครจะทำมาหากินไปชำระหนี้ได้สามเดือน ปีที่แล้วท่านบอกอย่างนี้ไหมฮะ นอกจากนั้นครับพอครบสามเดือนธนาคารพาณิชย์ทำไงครับยื่นโนติสภาษาอังกฤษก็คือเตือน ไม่จ่ายพอจะยึด โอ้โหท่านประธานครับผมเนี่ยใช้บัตรเครดิตลืมไปจ่ายวันเดียววันรุ่งขึ้นมันโทรศัพท์เลย แล้วมันบังคับที่จะจ่ายเมื่อไหร่คะจะยังไงคะอะไรคะ ผมถามว่านี่คือนิสัยของธนาคารพาณิชย์เขาผิดไหมครับไม่ผิดหรอกครับก็เป็นเรื่องปกติ แต่ที่ผมอยากจะบอกก็คือว่า เวลาไปกู้เนี่ยทุกคนมันมีแบ็คลิสต์เพราะภาวะประเทศไม่ได้อยู่ในภาวะปกติท่านประธานครับ พอไม่อยู่ในภาวะปกติกู้ได้ไหมล่ะครับไม่ได้ ติดแบ็คลิสต์ บางคนก็ไปกู้หนี้ยืมสินก็ติดแบ็คลิสต์หรือว่า ประวัติไม่ดีอ่ะ ท่านประธานครับ พรกฉบับนี้เนี่ยผมไม่เห็นด้วยจริงๆนะฮะ แล้วผมก็เชื่อว่าจะเกิดธุรกิจการช้อนซื้อ เอส เอ็ม อี ของไทยในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าจากเงินทุน ระดับชาติและเงินทุนจากต่างประเทศ ท่านประธานครับ เดี๋ยวจะหาว่าฝ่ายค้านพรรคเพื่อไทยแหมไม่มีคำแนะนำเลยหรือไกลมี จะบอกอย่างนี้ครับว่า ธนาคารพาณิชย์ทั้งหมดเนี่ยมันต่างอะไรกับธนาคารของรัฐอย่างกรุงไทยออมสินธนาคารอิสลามธนาคารบาบาอีกเยอะ ทำไมท่านไม่ให้ธนาคารของรัฐทำนะครับภาวะบ้านเมืองมันวิกฤต และท่านก็ให้ธนาคารต่างๆเจ้าสัวร่ำรวยมหาศาลธนาคารหลายยี่ห้อเนี่ยมาร่วมกัน โดยมีหลัก center ก็คือธนาคารของรัฐ วันนี้มันต้องคิดเยอะไม่ได้แล้วท่านประธานครับมันต้องค่อยๆแล้วก็เร่งดำเนินการปล่อยปล่อย ที่ท่านแจกอย่างอื่นท่านยังแจกได้เลยแจก เอส เอ็ม อี ที่ท่านหวังว่าเขาจะไม่เลิกจ้างพนักงานไม่ท่านคิดเยอะนะ เวลาแจกกระจายเนี่ยทำได้เร็ว ท่านประธานครับ ผมไปอิงตัวเลขจากสมาคมหลากหลายผมเชื่อว่ารัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับการคลังรู้ ที่ผ่านมาปล่อยซอฟท์โลนไปอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า แสนล้านล้านบาทประมาณนี้นะฮะปีที่แล้วจนถึงรอบบัญชี ถามจริงๆเลยครับว่าจากวงเงินห้าแสนล้านบาทปีที่แล้วเนี่ยมันเข้าถึงกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ผมเชื่อว่าไม่ถึงครึ่งหรอกเพราะว่าดูตัวเลขที่เขาทำกันมาเนี่ยก็อยู่ประมาณ เจ็ดแปด หมื่นราย ไอ้นั่นคือพวกมีเครดิตไอ้นั่นพวกเปิดธนาคารเพราะท่านไม่ได้แยก S M E เล็กกลางใหญ่ท่านพูดรวมเลย เอส เอ็ม อี ธุรกิจอุตสาหกรรมขนาดกลางขนาดย่อมต้องเป็นแบบนี้และเงื่อนไขต้องอย่างนี้เฮ้ยท่านไม่ได้แยกคนตัวเล็กตัวกลางตัวใหญ่อะ แล้วยังไงล่ะครับไอ้ M กับ E ก็สบายไง S ก็ตายกันตัวนวลไปท่านประธานที่เคารพครับ และนอกจากนี้ครับ S หรือว่า small ตัวเล็กเนี่ยทำไงครับก็ไปกู้เงินนอกระบบไงท่านประธานครับ ร้อยละสิบ ร้อยละยี่สิบหักต้นหักดอกก่อน สภาพความเป็นจริงหอคอยงาช้างรู้เปล่า ท่านประธานที่เคารพครับ นอกจากที่ผมบอกว่ามีการบังคับให้ทำประกันแล้วเนี่ย ยังมีการเก็บค่าธรรมเนียม มากมาย ยากแก่ยากแก่การตรวจสอบ แบงก์ชาติมีบุคลากรพอเหรอครับในภาวะวิกฤตเช่นนี้ที่จะตรวจสอบให้ได้ภายในหนึ่งวันหรือหนึ่งสัปดาห์หรือหนึ่งเดือน กับคนที่มาขอกู้ อันนี้คือเรื่องที่น่าตกใจนะครับท่านประธานครับ นอกจากนั้นครับ รัฐบาลเคยรู้ไหมครับว่าผู้ที่ได้รับเงินจากการกู้ใน เอส เอ็ม อี นี้เนี่ย เขาเอาไปปล่อยต่อไหม โหท่านประธานครับ ถ้าผมกู้เงินขอโทษนะครับถ้าผมคิดชั่วคิดเลวนะครับ ผมกู้เงินไปร้อยละสอง ต่อปีนะฮะ ผมไปปล่อยกู้ร้อยละ หนึ่งต่อเดือนนะฮะ หมายความว่าผมมีส่วนต่าง สิบเปอร์เซ็นต์ นะท่านประธานครับที่รวยลืมบ้านเลขที่เลยนะกระทรวงการคลังรู้ไหมครับเขาทำกันขนาดนี้ และสุดท้ายยังไงครับ คนที่มีอำนาจวาสนาไปกู้เงินในโครงการนี้ได้คือคนที่มีเครดิต มีรายละเอียดกู้เงินมีบัตรเครดิตมีเครดิตบูโร ทุกวันนี้ทำบัตรเครดิตถึงหกเดือนมันส่งมาให้แล้วขอส่งข้อมูลที่คุณไปรูดไปเที่ยวนู่นนี่นั่นให้กับเครดิตบูโรนะ ผมถามเถอะครับว่าแก้ตรงจุดไหมอ่ะ และประสบการณ์ที่ผ่านมาท่านแก้อะไรไปบ้างเดี๋ยวท่านต้องตอบรัฐสภาเลยครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ไม่ใช่แต่จิรายุคนเดียวหรอกที่พูดเช่นนี้ หลากหลาย เขาก็พูดกันครับว่า รัฐบาลชุดนี้ลองผิดลองถูกแล้วลองถูกเสร็จก็มาลองผิดต่อ สุดท้ายคนรับกรรมก็คือใครครับ ประชาชน สองวันก่อนอ่านข่าวจะกู้เจ็ดแสนล้าน เมื่อคืนนี้นอนหลับฝันดีตั้งใจจะฝันดี ปิโถปิถังกะละมังรั่ว กลับมากู้ห้าแสน สังคมก็ถามอุ้ยรัฐบาลบิ๊กตู่ใจดีอ่ะไม่กู้เจ็ดแสนล้านทำไมมากู้ห้าแสน ก็โธ่ผมบอกอย่าไปฝันเลยว่าเขาจะใจดีถ้ากู้ได้เขากู้เต็มเหนียวไปแล้ว ที่กู้ไม่ได้เพราะหนี้เพดานของประเทศมันถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือยัง ท่านต้องตอบความจริงนะ เพราะเวลาท่านหลุดจากตำแหน่งรัฐมนตรีไปเนี่ย พี่น้องประชาชนทุกคนก็เป็นคนจ่ายภาษีนะ ต้องไปชดเชยหนี้ที่ตั้งตั้งงบประมาณทุกปีนะ ท่านประธานครับ เมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ย จิ้งจกเข้าฝัน มาทัก จิรายุ ที่ครั้งเนี่ยเขาพูดคุยกันแล้วว่าจะขอขยายเพดานกู้เงิน พอผมพูดเท่านั้นแหละครับไอ้ห้อยไอ้โหน ในรัฐบาลเนี่ยด่าจิรายุอย่ามามั่วอย่างนี้เป็นไงล่ะฮะท่านประธานครับ แม่ซื้อหวยไปถูกแล้วหวยเดี๋ยวนี้ก็แพงร้อยละยี่สิบอ่าใบละร้อยยี่สิบ ท่านประธานที่เคารพครับ ที่ผมพูดเช่นนี้เพื่อเตือนสติรัฐบาลและบอกพี่น้องประชาชนครับว่าการที่รัฐบาลพยายามเนี่ยผมก็เข้าใจนะครับ แต่บางทีเนี่ยมันก็ต้องคิดนะฮะ เราโตขึ้นมาเราจะได้ยินว่าเฮ้ยเราจ้างคนโง่กับคนขยันเนี่ยเราจ้างคนไหนดีวะ จ้างคนโง่กับคนขยันเราควรจ้างคนไหนดีวะ ท่านประธานที่เคารพครับก็ไม่กล้าที่จะไปพูดแรงขนาดนั้นนะครับแต่เป็นข้อคิดครับว่า บางเรื่องรัฐบาลควรจะตระหนักครับผมยกตัวอย่างเช่น คุณสมบัติของผู้รับสิทธิ์เมื่อปีที่แล้วท่านรัฐมนตรีครับตอนรัฐมนตรีสมคิดจาตุศรีพิทักษ์นั่งเป็นรัฐมนตรีคลังรองนายก ประชาชนโวยมาครับบอกว่า เงื่อนไขในการไปขอไอ้ซอฟท์โลนหรือเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำเนี่ย ต้องยังไงบ้างครับหนึ่ง ไม่เป็น เอ็น พี แอล เอ็น พี แอล ภาษาอังกฤษก็คือหนี้สงสัยจะศูนย์เนี่ยแหละ ก็คือติดหนี้เขาแล้วไม่ผ่อน ห้าหก เดือนเขาจะยึดรถยึดบ้านเนี่ยแหละก็เรียก เอ็น พี แอล ต้องไม่เป็นหนี้ เอ็น พี แอล ณวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมหกสองอันนั้นคือระลอกหนึ่งนะตอนนั้น พูดง่ายๆคือถ้าคุณกู้ปีที่แล้วถ้าคุณเคยชักดาบเข้ามาเนี่ยฝันไปเถอะ ปะโถภาวะเศรษฐกิจโควิดแบบนี้ค้าขายก็ไม่ได้เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดเดี๋ยวมันล็อกดาวน์เดี๋ยวจังหวัดนั้นมันล็อกเดี๋ยวจังหวัดนี้มันไม่ล็อกไอ้จังหวัดนั้นมันกินได้จังหวัดนี้มันกินไม่ได้คนข้ามเขตก็กระโดดข้ามคลองไปกิน แปลกไหมท่านประธานครับ เนี่ยเงื่อนไขแบบเนี้ยรัฐบาลทำได้ไง มีระดับจังหวัดมีระดับอำเภอประเทศมีระดับภาคแต่เป็นตำรวจก็ภาคหนึ่งภาคสองภาคสามภาคสี่ภาคห้าภาคหกภาคเก้า เราได้วิเคราะห์ลงไปไหมล่ะครับว่าแต่ละอำเภอแต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบลเป็นยังไงบ้าง ปรากฏว่า คนที่เขาซวยมาก่อนหน้านี้แต่เขาตั้งใจทำมาหากินก็ต้องติดเงื่อนไข เอ็น พี แอล ท่านประธานครับ อะไรอีกฮะ ผู้ที่ไปขอต้องมีวงเงิน โอ ดี มีวงเงินสินเชื่อเพื่อธุรกิจภาษาพวก คนทำธุรกิจรู้อะเปิด โอ บี โอ ดี อะเข้าใจ นะ รวมทั้งกลุ่มธุรกิจที่เคยทำธุรกิจกับสถาบันการเงินบาบาบา อะโถ เอส เอ็ม แอล มันจะไปทำอะไรกับสถาบันการเงิน ลงทุนแค่หนึ่งแสนบาทก็เรียก เอส เอ็ม อี แล้วถ้าลงทุนร้อยล้านเนี่ยเขาไม่เรียกแล้วท่านประธานครับ เขาเรียกว่าอุตสาหกรรมระดับกลางนู่นแล้ว อะไรอีกเลยไหมครับท่านประธานครับ สินเชื่อซอฟท์โลนในวงเงินไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดสินเชื่อค้างณวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม หกสอง พูดง่ายๆก็คือว่า เงื่อนไขนี้จำกัดจำนวนผู้ประกอบการที่มีสิทธิ์ ท่านสร้างเงื่อนไขในการเดินเข้าไปสู่ภาวะหายใจออกของพี่น้องประชาชนที่ทำธุรกิจยากขึ้นทุกสเต็ป เอาละจิรายุปล่อยกู้มั่วเดี๋ยวก็หาว่าไม่มีขั้นตอนเดี๋ยวมันก็ตรวจสอบยากเดี๋ยวจะเป็น เอ็น พี แอล ชักหน้าไม่ถึงหลังเดี๋ยวก็ต้องไปขอกู้อีกเงินคลังก็ไม่มี เอาถ้าอย่างนั้นก็ให้พรรคเพื่อไทยไปเป็นรัฐบาลดีครับเดี๋ยวจะบอกให้ว่าทำยังไง และมันไม่ใช่เรื่องใหม่ ทั่วโลกเขาก็ทำกันท่านประธานครับ วิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือว่า รัฐบาลต้องไปเกิดใหม่ครับ คือต้องรีบไปไวๆอ่ะรีบลาออกได้ก็รีบลาออกยุบสภาได้ก็รีบเลย ให้คนที่เขามีความรู้ความสามารถมาแก้ไขปัญหา นอกจากนั้นครับ การแก้ไขสถานการณ์วันนี้ผมฟังข่าวโทรทัศน์ทุกวัน เดี๋ยวรัฐมนตรี สาธารณสุขพูดอีกอย่างหนึ่งวันรุ่งขึ้นนายกพูดอีกอย่างหนึ่งรัฐมนตรีช่วยพูดอีกอย่างหนึ่งรัฐมนตรีอีกกระทรวงหนึ่งของพรรคหนึ่งพูดอีกอย่างหนึ่ง แล้วมันจะไปยังไงกันครับประเทศไทย ทุกวันนี้ประชาชนก่อนผมเดินเข้ามาในสภาบอกฝากถามท่านนายกรัฐมนตรีหน่อยเถอะ ว่าวัคซีนเนี่ย มันจะมาครบเมื่อไหร่แบบไหนอย่างไร จะยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ยี่ห้อไอ้จุกยี่ห้อไอ้แกะไอ้เปียไอ้โก้ขอให้ฉีดแล้วมันอยู่ได้อยู่รอดปลอดภัยมันจะได้ทำมาหากินทำธุรกิจได้ ไอ้อย่างเงี้ย ไม่ต้องไปออกพรกอะไรเลยท่านประธานครับแค่ สร้างความมั่นใจว่านับจากนี้เนี่ย หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงสัปดาห์หน้าไปจนถึงสามสิบเอ็ดมกราคมนี้เนี่ยประเทศเราจะฟื้นด้วยวิธีการหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผมจะได้ลงทุนขายกะปิน้ำปลาตาจิรายุห่วงทรัพย์บ้าง แต่วันนี้ไม่กล้าทำอะไรเพราะกลัวตาย เก็บเงินไว้ก่อนเหมือนอูฐเดินข้ามทะเลทรายท่านประธานครับ ไม่แน่ใจจริงๆและพี่น้องประชาชนเขาก็ไม่มั่นใจ ผมจึงบอกท่านประธานผ่านไปยังคณะรัฐมนตรีนะครับว่า พรกที่ท่านมาวันนี้เนี่ย มันแค่เปลี่ยนจากสองห้าหกสามเป็นสองห้าหกสี่ ปรับปรุงแก้ไขตัดแต่งเพิ่มเติมแล้วท่านก็มาบอกสภา กู้ท่านออกพรกกู้ไปแล้วท่านค่อยมาถามสภาพี่น้องประชาชนก็ถามอ้าวจิรายุทธทำไมเขาไม่เข้ามาถามสภาก่อนก็เป็นเป็นพรกไง พระราชกำหนดครม.ก็ออกไปแล้วค่อยมาบอกสภา เพราะฉะนั้นท่านประธานครับฝ่ายค้านเตือนดังๆเลยครับว่า พรกฉบับนี้คือความฝันไร้น้ำยาเป็นการสร้างความหวังบนความสิ้นหวังและเป็นความฝันที่ไม่มีวันเป็นจริงพี่น้องประชาชนเฝ้าระวังสุขภาพของตัวเองให้อยู่ยั่งยืนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมครับจากนั้นท่านค่อยรอดูน้ำยาของรัฐบาลชุดนี้ในการทำธุรกิจต่อไปขอบพระคุณท่านประธานครับ